สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาส่องความคิดเห็นของชาวโลก หลังดู เอ็ม วี Solo LALISA ของลิซ่า BLACKPINK นั่นเอง ความคิดเห็นเหล่านี้นะครับผมก็ได้ไปสอดส่องจากเว็บไซต์ Reddit นะครับ เพราะว่าเว็บไซต์เนี่ยส่วนใหญ่เป็นคอมเมนต์ที่มักจะแสดงความคิดเห็นของตัวเองออกมาแบบตรงๆนะฮะ เออแล้วมันได้อารมณ์จริงๆนะครับ ตอนแรกว่าจะแปลใน YouTube นะครับ แต่ก็พอเปิดออกไปนี่ก็โอ้โหมีแต่สแปม จะโพสอะไรอันเดียวนักหนาเนี่ย <laughs> เอาละครับเราก็มาพูดถึง เอ็ม วี กันสักเล็กน้อยสักนิดหน่อยกันดีกว่านะครับ ซึ่งใน เอ็ม วี นี้นะครับก็แสดงตัวตนของลิซ่าเนี่ยตามชื่อเพลงชื่อตัวเองเลยนะฮะ มีเอกลักษณ์นะครับ เอกลักษณ์พอตัวเลย แล้วก็แสดงความเป็นไทยด้วยในฉาก เอ็ม วี นั่นเองนะครับ ก็คือฉากคอฟอนั่นเองนะครับ <laughs> ไม่ใช่ฉากลิซ่าใส่ชฎานะครับ เพราะว่ามีบางตัว เอ้ย บางคนนะฮะบอกว่าเสื่อมนะฮะ โอ้ เสื่อมตรงไหนวะ สงสัยแบตจะเสื่อมนะ เขาบอกว่าแบตเสื่อม เออ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามากันด้านล่างได้เลยนะครับ เอาละเราก็ไปฟังความคิดเห็นของชาวโลกกันเลยดีกว่านะครับผม ไปฟังกันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ ฉันดู เอ็ม วี ซ้ำสามรอบเพื่อหาหน้าผากของลิซ่า คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม ฉันตาลาย นับไม่ถ้วน มีชุดกี่ชุดกันแน่ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ฉันรักมัน เอ็ม วี ดูอลังการ แต่อย่างไรก็ตาม เพลงรู้สึกไม่ปะติดปะต่อสำหรับฉัน คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม ใครก็ตามที่มีส่วนร่วมในการเขียนเนื้อแรปภาษาอังกฤษของลิซ่าเนี่ย ฉันมีคำถามมากมายสำหรับพวกเขาจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ฉันมีปัญหาเดียวกันกับเพลงของโรเซ่ มันไม่มีท่อนที่ทำให้ติดอยู่ในหัวสมองเลย หลังจากดูมันเนี่ย ฉันจำเพลงไม่ได้สักเพลง ไม่มีอะไรติดอยู่กับฉัน ฉันต้องการแนวเพลง เคป๊อป ที่ทำให้ฉันกลับมาดูอีกครั้ง สิ่งที่ติดอยู่ในหัวของฉันซ้ำๆเนี่ยเป็นเวลาหลายวัน นี่มันไม่มีเลย คอมเมนต์ต่อไปครับ เนื้อเพลงภาษาอังกฤษเนี่ยทำให้ฉันไม่เข้าใจ ว าย จี ต้องการให้เธอมีช่วงเวลาที่ยากลำบากใช่ไหม คอมเมนต์ต่อมานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเพลงประเภทนี้เนี่ยควรจะเป็นเพลง intro ในอัลบั้มจะดีกว่า คอมเมนต์ถัดมาครับผม เธอดูดีและคอนเซปต์เข้ากับเธอ แต่เพลงก็แย่มาก นอกจากนี้เนื่องจากเป็นโซโล่ของลิซ่าเนี่ย ฉันจึงคาดหวังกับท่าเต้นเป็นอย่างมาก เพราะเธอมีเอกลักษณ์ต่างจากสมาชิก BLACKPINK คนอื่นๆ แต่จากฉันที่ดูเนี่ย มันดูไม่เหมือนตัวเธอเลย คอมเมนต์ต่อไปนะครับผม ความคาดหวังของฉันสูงเกินไปอีกครั้ง วิดีโอ teaser แนวคิดลึกลับเหล่านั้นดีเกินไป ถ้าลิซ่ามี Creative Director ที่ดีกว่านี้เนี่ย เธอคงมีโซโล่ที่น่าจดจำ แต่แน่นอนเนี่ย วาย จี ทำอะไรบางอย่างออกมา เพราะพวกเขารู้ว่าแม้ไม่มีความพยายามอย่างมาก ผู้คนจะรัก เพราะมันเพียงเพราะเป็นลิซ่า อย่างน้อยฉากและ เอ็ม วี ก็เท่ดี คอมเมนต์ตัดมาครับผม ฉันรู้สึกเหมือนฉันเพิ่งเดินทางไปห้าประเทศที่แตกต่างกัน ฉันชอบมงกุฎทรงไทยที่เธอสวม คอมเมนต์ต่อมานะครับผม ฉันดีใจที่เราได้ยินลิซ่าแรปแรงๆแบบนี้ ฉันชอบมันมาก แต่ฉันหวังว่า วาย จี เนี่ยจะสามารถหาโปรดิวเซอร์ใหม่ได้ดีกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ จะไม่รู้สึกอินกับเพลงเลย เพลงดูเหมือนแบบซ้ำซากเกินไป และมีการสลับแบบสุ่มสองครั้งในตอนท้าย คอมเมนต์ต่อมาครับผม ดนตรีหนักๆกับ dance break สุดอลังการเหมาะกับเธอ ฉันไม่แน่ใจว่าทำไมพวกเขาไม่ทำอย่างนั้น ฉันรู้สึกเหมือนว่าเราทุกคนเนี่ยรอเธออย่างมาก แต่มันไม่เป็นเช่นนั้น เอ็ม วี ของสมาชิกคนอื่นเนี่ยทั้งหมดของพวกเขามักจะมีภาพที่สวยงามที่เชื่อมโยงเข้าด้วยกัน โดยเฉพาะโซโล่ของเจนนี่และโรเซ่ เอ็ม วี ของพวกเขามีความเหนียวแน่นและเหมือนกำลังดำเนินเรื่องราว คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ฉากที่ได้แรงบันดาลใจจากไทยและการเต้น pole dance แรปมีการโดดเด่นมากที่สุด และผู้ชมอาจจะดู เอ็ม วี ซ้ำสำหรับส่วนนี้ที่สุด คอมเมนต์ต่อมานะครับ รักวิดีโอแต่เกลียดเพลงหวังว่าเธอเนี่ยจะได้ร้องฮิปฮอปมากขึ้นกว่านี้ คอมเมนต์ต่อไป อดใจรอชมการแสดงสดไม่ไหวแล้ว นั่นคือสิ่งที่เธอจะได้ส่องสว่างจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ จากสิ่งที่ฉันได้เห็นทางดนตรีของลิซ่า ฉันมีความคาดหวังค่อนข้างต่ำสำหรับสิ่งที่เธอจะแสดงออกมา แต่คาดว่าอย่างน้อยต้องมีองค์ประกอบการเต้นที่ดีจริงๆ แต่เธอก็ไม่ได้เต้นมากขนาดนั้น ตัวเพลงตรงไปตรงมาไม่ดีเลย ฉันไม่ได้รัก โซโล่ของเจนนี่เนี่ย แต่ก็ยังพบว่ามันดีกว่าเพลงนี้ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ นี่ไม่ใช่เพลงที่ดีสำหรับลิซ่า วาย จี ต้องรับผิดชอบ คอมเมนต์ถัดมานะครับผม ผิดหวังกับท่าเต้น นี่คือลิซ่า ทำไมดูง่ายเกินไป คอมเมนต์ต่อไป มันค่อนข้างโอเค ฉันชอบเพลงนี้มากกว่าเพลงทั้งหมด คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันแค่คิดว่าท่าเต้นที่ยากขึ้นจะเข้ากับบรรยากาศเพลงนี้ คอมเมนต์ต่อไปกันเลยดีกว่า ส่วนที่ดีที่สุดคือ เอ็ม วี อย่างอื่นก็พังหมด คอมเมนต์ต่อไปกันเลยดีกว่า ฉันชอบส่วนที่เป็นปราสาทที่ได้รับแรงบันดาลใจจากประเทศไทยจริงๆ แต่ส่วนที่เหลือนั้นทั้งซ้ำซากและไม่ปะติดปะต่อกัน ฉันคาดหวังอะไรบางอย่างที่หนักกว่านี้เล็กน้อย มันดี แต่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันรู้สึกว่าฉันจะดูซ้ำ คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ ฉากที่ได้รับแรงบันดาลใจจากไทยทำให้ฉันอ้าปากค้าง และฉันไม่ได้คาดหวังฉากเต้น pole dance เลย น่าจะเป็นโซโล่ BLACKPINK ที่ฉันชอบที่สุด คอมเมนต์ถัดมาครับ พวกเขาใช้เวลาและเงินไปกับ เอ็ม วี มากกว่าเพลง คอมเมนต์ต่อมาครับผม เนื้อเพลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเธอเนี่ยพูดว่า LALISA คอมเมนต์ถัดมานะครับ ภาพในทีเซอร์ของเธอเนี่ยน่าทึ่งมาก ฉันเลยคาดหวังไว้สูง แต่ฉันก็ผิดหวังจริงๆ เพลงนี้ฟังดูเหมือนเพลง สาม หรือ สี่ เพลงที่มารวมกัน และแย่จริงๆ ลิซ่าสมควรได้รับดีกว่านี้สำหรับการเดบิวต์เดี่ยวของเธอ เธอเป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมและมีศักยภาพมาก ชอบภาพตอนมงกุฎทองใน เอ็ม วี มาก ลิซ่าดูสง่างาม คอมเมนต์ถัดมานะครับผม คาดหวังกับท่าเต้นที่กระแทกแรงๆ คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ วาย จี จ้างนักแต่งเพลงคนอื่นๆที่เก่งกว่านี้ไม่ได้จริงเหรอ คอมเมนต์ถัดไป ลิซ่าที่รัก คุณทำอะไร นี่เป็นเพลงหนึ่งในเพลงที่แย่ที่สุดที่ฉันฟังในปีนี้ และฉันต้องบอกก่อนว่าฉันเป็นบลิงค์ ฉันไม่ได้เป็นคนที่เกลียดคุณนะ อย่าไปว่าลิซ่า ไปว่า วาย จี นะ แม่งแต่งเพลงเตี่ยอะไรวะเนี่ย แล้วก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผม ก็ไปฟังกันเลยนะครับ ฉันชอบฉากสีทองมาก มันทำให้ฉันนึกถึงลุคคลีโอพัตราของเธอจาก How You Like That ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ชาวโลกนะครับคิดเห็นกันยังไงกันบ้างครับกับคอมเมนต์เหล่านี้นะฮะ <laughs> ส่วนใหญ่เป็นแบบ ติชมนะฮะติชมเนื้อเพลงนะฮะอันนี้ก็ต้องยอมรับมันจริงๆนะฮะ เอ็ม วี อลังการยอมรับแต่เนื้อเพลงไม่มีอะไรเลยนะฮะ <laughs> เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อไปอีกนะนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับ